เอาจริงที่เราจะเจอแบบวัยรุ่นสายแฟชั่นกันจริงๆเขาใส่กันได้หมด
No สน no care อยู่แล้ว
นะคะ
แล้วเบอร์เนี้ยแม่ไซส์ใหญ่ดี
ค่ะ
สีดี ลายดี อะไรเจิ้งโคแบบกระดุมแตกหักอะไรเงี้ยคือน้อยมากเสียน้อยมาก มันเป็นเบอร์พรีเมียม แต่ว่าหนูจัดโปรให้ก่อนนะ
ค่ะ
จัดโปรให้ตามสไตล์แม่ซื้อแอร์ซื้อแอร์ต้องซื้อหน้าหนาว
สวยมาก
ซื้อพัดลมต้องซื้อหน้าหนาวนะคะเสื้อผ้าก็เหมือนกัน งานไหมพรมตัวเนี้ย จัดโปรให้ช่วงหน้าร้อนเพราะว่านะคะใครอยากตุนราคาถูกๆก็จะได้เอาไปตอนนี้นี่แหละ
ค่ะ โอ้โห
แม่
แล้วดูลายมา
พี่ช่างเอม สวัสดีแม่ค้าคนสวย
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ช่างเอม โอ้โห ไอพลอย ฉันรอฉันขอถ่ายอัปเดตลง
แม่
Open Chat เรียกลูกค้าหน่อย
ตัวเนี้ย หนูบอกเลยนะ
เดี๋ยวลูกค้ากรีดกราด
โคตรน่ารัก
เนี่ยมา
กาเบกาเบเหรอ อ่ะ
ใช่ ขอแป๊บหนึ่ง
ตัวนี้จัดโปรนะ จาก สามพันเก้าร้อย เกรด A ราคาเกรด A แม่ต้องใจต้องใช้คำนี้จริง
ค่ะ
ๆ นะ วันนี้หนูลดไปพันหนึ่งเหลือ สองพันเก้าร้อย
โอ้โห
ถูกกว่าเบอร์แบบ ถูกกว่าเบอร์อื่น ถูกกว่าเบอร์รอง
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้เอาเกรด A มาจัดโปรให้เหลือ สองพันเก้าร้อย แม่ ลูก สี่สิบ โลงานคาร์ดิแกนแบบนี้ เนื้อไม่ได้หนามากนะ เอาจริงปานกลางปานกลาง
ใช่งานสวยเลย
แต่ว่าตัวเนี้ยได้ในเรื่องของไซส์กระดุมอะไหล่สวย ใครเคยเปิดไหมพรมป้าย blue อยู่แล้วแม่รู้กันนะคะพรีเมียมของจริง สามพันเก้าร้อย อ่ะหมดไปแล้วนะ รุ่นสวมหัวน่ะ
ใช่ใช่
สวมหัวการ์ตูน สวมหัวสีสันคือต้องเล่นป้าย blue เลย
ลายน่ารักมากอ่ะ
ลูกค้า สวยมากแล้วจะบอกว่าทรงสวยนะ ปกติอาคาร์ดิแกนพูดกันตามตรงบางเบอร์บางป้ายอ่ะแม่
ขอถือให้หน่อย
ทรงทรงมีความแบบวินเทจทรงมีความโบราณ
อันนั้นก็ได้
แต่อันเนี้ยคือทรงสวย แม่ดูทรงเห็นปะ
สวยมาก
ทรงวัยรุ่น
ใช
ทรง่วัยรุ่นเลย เดี๋ยวแอบใส่ให้ดูขอเป็นนางแบบได้ไหมวันนี้น่ารักอะงานน่ารักอยากใส่ว้าย
อุ๊ยอันนี้แบบว่า
ว้าย
โอ้โห
ว้าย
เวอร์มาก
กุชชี่จ้า
ค่ะวู้
แม่ วันนี้โปรค่าส่ง สิบเอ็ด บาท ซื้อหนูร้อยลูกหนูก็เอาแค่ลูกละ สิบเอ็ด บาทนะ เออเหมาหกล้อ เหมาสิบล้อให้อ่ะ วันนี้ก็ส่งค่าส่งลูกละ สิบเอ็ด บาทนะคะคุณนิพพรพี่พรรับสายหน่อย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไปหาใหม่นะคะ มีคนจะเหมา ห้าสิบห้า แอล แล้วลูกค้า รีบเลยนะ ห้าสิบห้า แอล ป้ายไหนป้าย blue ป้าย yellow ยังมีอยู่รีบไปเอาเลย ลูกค้าเอ้ยน่ารัก
อุ๊ยอุ๊ยสวยมาก
การ์ตูนมาอีกแล้
มาอีกแล้วค่ะวู้สวยๆเลยลูกค้า
ว สี่สิบ โลจาก สามพันเก้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย เนาะ
ใช่ค่ะ
เหลือ สองพันเก้าร้อย แม่ขออนุญาตเป็นนางแบบให้ดูแม่ลองดูไซส์น้องพลอยใส่นี่คือเป็น oversize เลยขนาดน้องพลอยอ้วนๆ สาว เอ็กซ์ แอล แม่ใครอยากได้อกแบบ สี่สิบ up จนถึง ห้าสิบแบบแม่เปิดเลย ป้าย blue เท่านั้นนะคะ เหลือ สองพันเก้าร้อย บาท ราคาโปรของเดือนนี้นะ ลูกค้า ส สิบ กิโล นะคะสี่สิบกิโลอุ๊ยอาจจะมีติดสวมหัวนิดนึงนะแม่แต่สวมหัวสวยอ่ะสวมหัวน่ารักอ่ะสวมหัวทรง crop นะคะเนี่ยผ่าหน้ากระดุมหน้าซิปหน้า
ค่ะ
ทรงไม่โบราณทรงวัยรุ่นทรงสวย
โอ้โห
หัวจ้ะบอกเลยรุ่นเนี้ยเสียน้อยมากลูกค้ารีวิวเยอะมากหลังบ้าน
งานสวยอ่ะ
วันนี้ลูกรีวิวให้ส่งฟรี วันนี้ลูกรีวิวเอาไม่เอาค่าส่งแต่ลูกให้ม่ขอค่าส่งแค่สิบเอ็ดบาทจ้า
โอ สิบเอ็ดบาทเท่านั้นจ้า
กระมูกระมู
เอ
น่ารักดุกปิกนะคะอุ้ย
อ อุ้ยอันนี้
เสือบนเสือล่างเลยกูวันนี้เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะโอ๊ย
อุ้ย อุ้ย เอาสิ
ไหมพรมโคตรใหม่ แม่ไหมพรมโคตรใหม่
นี่
สวยมาก
บอย บอย
บอยลอนดอนจ้า
วู้ สวยๆเลย
ประมาณกี่ตัวรุ่นนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะพี่กนกวันเพราะว่าไซส์ใหญ่นิดนึงเบอร์เนี้ยบอกเลยว่าไซส์ใหญ่เนี่ยแม่ลองดูดิมีแต่ไซส์ใหญ่ๆมีแต่ไซส์ขายดีอ่ะคือแม่ไปอ่ะยังไงราคาร้อย
นะคะ ใช่
up อยู่แล้ว
งานสวยมากไอ้พลอย
เออแม่ไปได้ราคาร้อย up อยู่แล้วดูดิไซส์อย่างใหญ่แม่ถ้าใครชอบตัวสั้นอ่ะจริงๆมีทรง crop ด้วยนะเดี๋ยวอาจจะเอาทรง crop มาเปิดให้รหัส ซี เอฟ มีคนจะรับลูกรีวิวแล้วเอาขอรหัส ซี เอฟ ลูกรีวิว
รอแล้วใช่ไหม
พี่มาร์ทรอรหัสนะ เอ หนึ่งสี่ ค่ะ
ค่ะรีวิว
พี่มาร์ทเอารีวิว เอ หนึ่งสี่ ใครจะเอารีวิวพิมพ์ เอ หนึ่งสี่ มาเลยแม่
เอาไปเลย
สองพันเก้าร้อย ส่งให้ฟรี
โอ้โหคุ้มมาก
ใครจะเอาก้อนใหม่ค่าส่งแค่สิบเอ็ดบาทลูกค้า
เหมือนส่งฟรีเหมือนกันพี่
โอ้
จ่ายแค่สิบเอ็ดบาทนะ ลูกใหม่ก็ได้
โคตรสวย
ค่ะ นี่ โอ้โห
เนี่ย
อุ้ยสวยมากเลยพลอย
แม่จ๋า
นี่ มาอีกค่ะตัวนี้ นี่สวยๆเลย
ต้องอันนี้ต้องเอาคุณเอพรบอกเปิดอีกอ่ะขอมาอีกลูกนึงเผื่อใครอยากได้อีกใครอยากได้อีก
ฝากเบิกให้หน่อยลูกหนึ่ง รหัสนี้เดี๋ยวไปเบิกเอง
โอ้ยตาย โอ้ยตายสวยสวยมากลูกค้า นะคะเดี๋ยวหนูเปิดให้อีกลูกนึงไหมเอาแบบสวยๆ confirm เลยนะคะเดี๋ยวเปิดให้อีกลูกนึงลูกค้าจ๋ารอเลยนะคะกระสอบสี่สิบโลนะโปรเมษาจาก สามพันเก้าร้อย เหลือลูกละ สองพันเก้าร้อย แม่ลดไปพันหนึ่ง rate ส่งปกติสิบลูกก็ไม่ได้ราคานี้แล้ววันนี้ให้โปรค่าส่งอีกต่อหนึ่งเหลือลูกละสิบเอ็ดบาทลูกค้า รีวิวโซเอานะคะ
ว้า วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากแม่ความอลังการความทรงสวยความทรงวัยรุ่น
ตัวนี้มันเป็นงานขายดีของเรานะแอดพลอย
จริงเบอร์ขายดี
ตัวขายดีตัวโดนตัดตัวโดนเหมาเนี่ย
ลูกค้าถ้าเกิดแบบ ใครอยากจะตุนสต็อกนะน้องฝากจดรหัสไว้เลย
อุ๊ยขอโทษ
BLUE-LW ยี่สิบ
ค่ะ
ตุนหาของขายอ่ะ
อุ๊ย
ลูกค้าเบอร์ไหนสวยเบอร์ไหนแบบโหการันตีแม่กำไร
ขอนิดนึง
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์นี้แหละ เบอร์นี้แหละป้ายบูนี้แหละ
<laughs> ใช่
แต่ถามว่าตอนนี้ขายได้ไหมแม่จริงๆมันขายได้เรื่อยๆนะมันเป็นงานที่แบบเราใส่กระใส่เดี่ยว
อุ๊ย ใช
เราใส่เป็นเสื้อคลุมเราใส่อยู่ห้องออฟฟิศอยู่ห้องแอร์น่ารักน่ารักได้เลยนะคะกระสอบใหม่
่ สวย
A หนึ่งสาม
ลูกใหม่ เอ หนึ่งสาม
เอาลูกใหม่ เอ หนึ่งสามอุ้ยน่ารักอ่ะ
ค่าส่งสิบเอ็ดบาทเหมือนส่งฟรีเหมือนกันลูกค้า
ลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะ ลูกรีวิวน่ารักเดี๋ยวเปิดลูกใหม่ให้อีก
เนี่ยแอดพลอยอันเนี้ยสีพื้นนะ
อุ๊ยเก๋แกทรงเดียวกัน
สีพื้นนะ แต่ว่าดูสิ
ทรงลูกคุณหนู
งานน่ารักมากลูกค้า คือเขาแบบ
สวยมาก
detail กระดุม งานแต่งแฟชั่นแบบนี้เลยถึงจะเป็นสีพื้นก็คือเลิศนะคะ
แม่สีพื้นก็เลิศ
ใส่ไหม
ตัวลายลายก็สวย อันนี้เป็นซิปหน้านะ อุ้ยซิปหน้าสไตล์เกาหลีมากเวอร์
ใช
feel โอ่ป้า feel โอป้ามากเวอร์
ขออนุญาตเลย
ลูก สี่สิบโลจ้ะแม่ ตัวนี้ สี่สิบ โลตกประมาณ เจ็ดสิบ ตัว ถึง แปดสิบตัวนะ
เนี่ยสีพื้น
เออ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวประมาณนี้ลูกค้าไซส์ใหญ่ๆ
ค่ะ
ทรงโครงๆทรงน่ารักน่ารักเลย สองพันเก้าร้อย แม่นึกไม่ออกจะซื้ออะไรวันนี้ซื้อคาร์ดิแกนไปก็ได้จ้ะ
สวย
ขายได้เลยตัวละร้อยร้อยห้าสิบ
ใช่ งานทำราคาแน่นอน
เออ
นะคะอุ้ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าเคยเห็นลูกค้าบอกว่าจากที่แบบมีลูกค้ามารีวิวหน้าร้านบอกพี่มาด้วยแบบเงินก้อนเนี้ย
อุ้ยเอาจริง
แล้วสุดท้ายเขามามาตัดของเรา
ก้อนเดียวอ่ะ โอ้
ขายจนตัดของเราไป
อุ้ยแม่สวยไหมดูดิ
ตัวนี้เลย
แต่งยีนจ้ะ
สวยมาก
ลูกค้า เดี๋ยวเปิดลูกใหม่ให้อีกเบิกแล้วเนาะ เบิกมาแล้ว
ใช่เบิกไปแล้วค่ะ ไม่รู้มา
รุ่นเนี้ย ถ้าใครอยากได้แนวแนวตัวสั้นวัยรุ่นอ่ะ มีทรง crop ด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวมีรีวิวให้อีกลูกเดี๋ยวรอ
อุ้ยอันนี้ติดสวมหัวนิดนึงนะแม่นะ ติดสวมหัวนิดนึง
เนี่ยน่ารักลูกค้าเห็นปะ
งานน้องหลงหลง
มีความแบบแต่งกระเป๋ากระดุมอะไรแบบนี้มาให้
โอ้ย สีแด
อุ๊ยอะไรอ่ะ
งขอญาตใส่ให้ดูเลยสีแดงแบบน่ารัก
แดงเหมือนกัน
น่ารักมากแดงไหน
แต่ว่าเป็นสกรีน
อุ้ยแดงเป็ดของเธอแดงเป็ดโดนัลลูกใหม่
<laughs> แดงเป็ด
เอ หนึ่งสาม
ค่ะ
ไซส์ใหญ่มากดูดิลูกค้า
ลืมรหัส
ลูกใหม่ เอ หนึ่งสาม ลูกรีวิวไปแล้ว
ใช่
รีวิวขายไปแล้วอุ้ยนี้ก็เป็นกระดุมถักหักน่ารักอะสีแดง
เดี๋ยวมีอีกลูกด้วย นะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้ยใส่อย่างเงี้ยเก๋นะ
เออเก๋ใส่มาทำงานอย่างเงี้ยลูกค้าใส่เป็นเสื้อคาร์ดิแกนเสื้อคลุมได้เลย
เอาจริง
ไม่ต้องรอหนาวจากตัวนี้ขายได้เลยแม่ ตัวนี้ขายได้เลย
ว้าย
ใส่คลุมกันแดดบ้านเราได้
น่ารักอีกแล้ว สีเขียวตัวนี
เอ้
คาวาอี้สุดลูกค้างานเดินชน
ออุ้ยโทษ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  งานชนกันแล้วตูดชนกันตอนนี้แม่อ่ะใครจะเอาเพิ่มอีกไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้อีกหนึ่งลูกใครอยากให้เปิดอีกดันหนึ่งมา
<laughs> อ่าดันมาเลย
ใครอยากให้เปิดอีกดันหนึ่งมาเลย ลูกค้านะคะวันนี้มีงานญี่ปุ่นเกาหลีนี่ยังไม่ได้ไปเลย <laughs> ยังไปไม่ถึงงานญี่ปุ่น
มีอีกหลายงานนะคะ
โปรส่งฟรียกโกดังเลยนะ ลูกค้ายกเว้นงานเซ็ตงานแบ่งโกยงานราคาต่ำกว่าพันแค่นั้นเลย
ต้อง ใช่ ต้องแอบบอกว่าระหว่างงานที่เอาออกมารอไลฟ์อ่ะลูกค้าก็เอาไปแล้วบ้างนะ
เว้ยนี้ไปสวมหัวติดอุ้ยกระดับกระดุมหน้า
หลังบ้านซีเอ็กกันไปบ้างแล้ว
หลังบ้านอ่ะคือสั่งสั่งงานไปหลายตัวเลยลูกค้าบางตัวมันมีจำนวนจำกัดนะ
ใช่
คือหนูขายแค่ตามสต็อกจริงเลยถ้าเกิดว่าตัวไหนหมดก็คือหมดอาจจะแบบหนูไม่ทันโปรอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออเดี๋ยวไม่ทันโปรนะแม่เอาตัวไหนได้เอาเลยน่ารักส่วย
ใช
พี่ขวัญใจอยากดูอีก เดี๋ยวเปิดให้ค่ะแม่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดแบบยืนยัน confirm ให้เลยว่าสวยทุกลูกรหัสเนี้ย
มา เนี่ยสวยอ่ะ
สวยทุกลูกแม่
งานเวอร์ บอกเลย
งานสวยอุ้ยดูดิ
เน้นงานเวอร์
เปียใหญ่
โอ้โห
งานเปีย
วิแบบเนี้ยขายได้หลายหลายบาทนะลูกค้า
ยายเปียเนี่ย อย่างเงี้ยลูกค้าคือร้อยห้าสิบสองร้อยยังต่ำ
นี่ เห็นปะงานปักแบบนี้ลูกค้าก็น่ารักอีกนะคะอุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
น่ารักมากเลยพลอย
ว้าย
แม่ เออ
น่ารักไหม
อันนี้โชว์แล้ว
กระดุมหน้า อุ้ยน่ารักอ่ะลูกค้าสี่สิบโล เหลือ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าคาร์ดิแกนสวยหัว เซิงตะโกนหัวสับโป๊ก
ค่ะ
อ่ะ
สับโป๊ก
ขอเก็บเดี๋ยวเก็บลูกแรกเดี๋ยวรอดู
อ่ะ
sample ลูกสองต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่อยอีกนิดนึง
ลูกค้า นะคะรหัส
นี่นะ
ซี เอฟ ก้อนใหม่ เอ หนึ่งสาม ค่าส่ง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นลูกค้า
ค่ะโอ้โห
นะคะวันนี้ค่าส่ง
โคตรน่ารักเลย
สิบเอ็ด บาทเท่านั้นรับหน้าโกดังได้ค่ะลูกค้าถ้ารับหน้าโกดังก็จะได้ส่วนลดน่ารักน่ารัก
แล้วอันนี้แบบ
สิบเอ็ด บาทต่อลูก <laughs> นะคะลาลามูฟกับรับหน้าร้านลูกค้าจะได้เป็นส่วนลดต่อกระสอบ
<laughs>
สิบเอ็ด บาทนะแม่นะแต่ถ้าเกิดว่าใครรอของได้ไม่รีบ
ใช่ค่ะ
รอจัดส่งวันที่ สิบเจ็ด ส่งขนส่งธรรมดาห้องเต้ บี ไอ นิ่มค่าส่ง สิบเอ็ด บาทราคาเดียวเลยลูกค้านะคะต่อกระสอบ
โหหนักมาก
อุ๊ยจริง
งานแบบว่ากล้ามขึ้นอะ
เจ็ดสิบถุงอ๋อเจ็ดสิบถุงแปดสิบตัวประมาณนี้ค่ะพี่
ค่ะ อุ้ยน่ารัก
นะคะ
เห็นปะ
อีกสามปีเกษียณเรียกพี่โอ้ยแม่หนูเรียกพี่หมดทุกคน